เชิญเลยครับผม ด้านหน้านี้เลยฮะ 안녕하세요 มาเลยครับ สวัสดีด้วยครับผมเอาละครับ
ถึงจะมาไม่ครบวงแต่ก็เรียกเสียงกรี๊ดได้ดังสนั่นเช่นเคยเมื่อวันเสาร์ที่
เนื่องจากว่าวันนี้นะฮะ น้องๆอาจารย์
6 กรกฎาคมที่ผ่านมาสำหรับสองสาวมินแอนเฟยแห่งวง miss A จากสังกัดค่าย JYP รวมถึงหนุ่มๆวง BTOB แห่งค่ายคิวบ์ลัดฟ้ากลับมาเยือนไทยอีกครั้งเพื่อร่วมแถลงข่าวยืนยันความพร้อมและประกาศลิสต์ศิลปินไอดอลกิมจิรวม 80 ชีวิต 15 วง 10 สังกัดที่จะร่วมประชันลีลาสุดร้อนแรงกันในคอนเสิร์ตกลางแจ้ง KBS K-POP World Music Festival 2013 in Thailand ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานวันเสาร์ที่ 17 สิงหาคมที่จะถึงนี้โดยทั้ง 80 ศิลปินนั้นประกอบไปด้วยหนุ่มเฮนรี่แห่งวง Super Junior 12 หนุ่มวง EXO วง BTOB Boyfriend Wix C Cloud BTS 100% และ 2 หนุ่ม 2PM นั่นคืออูยองและแทคยอน ส่วนฝ่ายหญิงนอกจากวง Miss A แล้วยังมี 9 สาวใน Muses 4 Minute Sister และ 4 สาวฮิปฮอปน้องใหม่วง Tiny G ซึ่งมีสาวมิ้นจากไทยเป็นหนึ่งในสมาชิกวงนี้ด้วย โดยในงานแถลงข่าวนี้ยังมีการมอบเค้กเซอร์ไพรส์สองสาว Miss A เนื่องในโอกาสครบ 3 ปีที่พวกเธอเดบิวต์สู่วงการสร้างความเป็นปลื้มไปตามๆกัน สาวกเคป๊อปผู้สนใจร่วมชมร่วมเชียร์และเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้จับจองบัตรเข้าชมราคา 700 จนถึง 6,000 บาทกันได้แล้วทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์รวมทั้งคลิกอัปเดตความเคลื่อนไหวและสิทธิพิเศษกันได้ทางเว็บไซต์ไทยทิคเก็ตรวมไปถึง facebook.com/jmcentertainment รวมทั้ง Twitter @jmc_ent ด้วยค่ะ